เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะพาไปดูเนาะในส่วนของโถงฮีโร่นะครับจากน้ำนะครับผมปรับมาใหม่เพื่อนๆนะครับจะมีอีเวนต์ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับบอกเวลาเสร็จสับ เพื่อป้องกันนะคนลืมลงนะครับอันนี้ดีมากๆแล้วก็สามารถลงแบบ auto ได้แล้วนะครับใครที่จะลง auto ตั้งแต่ชั้น1ยันชั้น10เนี่ยคุณเข้าไปที่ชั้น1เนาะลง auto ได้เลยนะครับอันนี้คือดีมากๆนะขอบคุณเกมที่ปรับความสะดวกสบายมาให้ด้วยนะครับ พูดถึงทีมลงนะผมจะแนะนำ2ทีมด้วยกันนะครับบ้านโตกับบ้านผู้เล่นใหม่ผู้บ้านเด็กนะครับว่าลงยังไงเนาะ บ้านโตนะครับใครมีทีมประมาณนี้นะครับใช้ลงได้เลยลงไวมากขาดตัวไหนนะ monster ขาดตัวไหนยืมเพื่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองลงชั้น1ให้ดูนะ step มันง่ายมากปล่อย auto ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า rune คุณแน่นแต่ถ้าบ้านโตประมาณผมมันน่าจะ auto ได้แหละ เปิดมาถึงก็ลดเกจนะครับรถไม่ติดก็ลูดเข้าไปเนาะหรือว่า เนี่ยหรือจะ skill 2ของ พู่กันก็ได้ผู้เปิดเกาะแตกนะครับแล้วคุณก็ทำ damage เข้าไปเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับเนี่ยวน skill อยู่ประมาณนี้นะวนยันด่านบอสทุกคนนะครับ เนี่ยโอ้โหแล้วแบบทำ damage โคตรดีนะฮะยิ่งมีอินุด้วยนะครับอินุมืดเป้าเดี่ยวนะตบบอสตบ บอสกลางทางนะครับดีมากๆเนี่ยทีมนี้คือทีมอีกทีมหนึ่งที่คนที่มีมอนประมาณนี้นะครับเอาไปลงนะครับแนะนำเลยส่วนใครที่นะครับไม่มีมอนแบบนี้นะครับไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจครับผมลงได้เหมือนกันนะครับอาจจะต้องใช้ step หน่อยนะในการกดนะครับ ตัวที่ควรเอาไปเนาะนะครับถ้าเพื่อนมีมังกรน้ำยืมมังกรน้ำเพื่อนได้ถ้าไม่มีนะครับ ตัวที่น่ายืมก็มีพู่กันลมนะครับมังกรน้ำน่าสนใจมากเอาไว้ลดเกรดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีนะครับเราใช้กิฟฟอนไฟได้กิฟฟอนไฟนะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับด่านบอสเท่าไหร่เพราะด่านบอสลองบอสกับบอสเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำนะจะเป็นในส่วนของพู่กันน้ำกับจากน้ำนะครับแต่ไม่เป็นไรเราไปด้วย นะครับมันช่วยได้เนาะตัว heal 1ตัวนะครับตัว heal เอาเป็นไลลี่ดีกว่าล้างได้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ fill ไลลี่ก็ใช้เป็นฟานก็ได้เนาะนะครับได้เหมือนกัน แต่ผมว่าไลลี่ดีกว่านะเพราะมันบางทีมันช่วยแทงธาตุไฟได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวที่ช่วยทำ CC นะครับนั่นก็คืออีฟิตมืดนะอันนี้คือเรียกว่าทีมบ้านๆเลยนะครับ ลักษณะการเล่นของเราก็คือเป็นการทำ CC โดยนะครับให้ผัวน้ำ skill 3แช่ CC นะครับไม่ให้มอนขยับหรืออาจจะ combo ด้วยนะครับนกแก้วไม่ใช่นกแก้วกิฟฟอนนะกิฟฟอนไฟเปิดมานะครับ skill 3แล้วปั่นจาก skill 2นะครับมันจะลดเกรดนะของ ผัวน้ำนะครับถ้าเกิดการ skill หลุดนะแบบว่า skill วืดนะครับคุณยังมีอีฟิตคอยช่วย stun จาก skill 2แล้วก็ลดเกรดด้วยนะครับตัวนี้ถ้าจะลงดันเนาะแนะนำว่าเป็น rune EX ก็ได้นะครับอาจจะไม่ต้องทำเป็นขี้เหล็กขี้แดมแบบนี้นะอันนี้ผมใช้ เอาไว้ใช้ตอนทำทีมโกเลมแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนนะนะฮะแล้วก็ฟานนะครับฟานหรือโทเทมลมนะครับไม่ต้อง rune แน่นขนาดนี้ก็ได้เนาะก็เป็น speed HP HP ก็พอนะครับ แล้วก็อินุมืดนะครับอินุมืดก็ damage ไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดู rune แต่ละตัวก่อน เพื่อนๆสามารถใช้ rune ที่นะครับไม่ต้องแน่นขนาดนี้ก็ลงได้นะขอแค่คุณกดมือนะครับขอแค่กดมือนะครับผ่านแน่นอน มันอยู่ที่ step การเล่นครับถามว่าพละแสงดีไหมพละแสงนะครับมันช่วย provoke ได้มัน CC ไม่ได้นะ CC แบบว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามติด stun ติดแช่เนาะ เวลาจากบูมมันตีนะครับมันเอาเพื่อนมาด้วยนะฉะนั้น provoke ไว้ตายเองครับผม ไม่ <laughs> ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะเปิดมานะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากแรงก็ buff ดาบไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่ buff ก็ได้จะตีธรรมดาก็ได้นะครับแล้วก็ติด slow ไปนะฮะ ติด slow ไปอันนี้แนะนำให้แช่นะเพราะว่ามันมีตัวที่ไม่ติดนะครับแล้วก็ EX มาก็ปั่น ถ้ามันไม่ EX นะเพื่อนๆสามารถใช้ skill นี้ซ้ำได้เห็นไหมมันจะค่อนข้างแรงนะครับอันนี้ B10 นะ อันนี้ขี้เหล็กขี้แดงมันก็จะแรงๆหน่อยนะครับ แล้วก่อนหมดชั้นนี้นะเพื่อนๆแนะนำว่า ให้คุณตีเก็บ skill ให้พร้อมเข้า turn หน้านะครับอันนี้ก็ตีไปก่อนก็ได้ นะครับอาจจะยังไม่ heal ก็ได้ ถ้าฝั่งตรงข้ามมอนไม่หลุด CC มาเนาะก็ยังไม่ต้อง slow ก็ได้ครับเก็บไว้ใช้ turn หน้าหรือถ้ากลัวว่าหลุด CC นะครับเปิด buff ปีกไว้ก่อนนะฮะช่วยป้องกันการเกราะแตกนะครับ เนี่ย อันนี้จะปั่นไปก็ได้อุ้ยแบบว่าพี่ผมเริ่มคุมไม่อยู่แล้วอย่าไปงก skill ครับตีไปเลยฮะเราค่อยๆเลี้ยงเก็บ skill ใหม่ได้การเก็บ skill ง่ายๆก็คือการกด skill หนึ่งของ monster รัวๆนะครับมันจะช่วยให้แบบว่าฝั่งตรงข้ามกว่าจะตายก็นานเนาะแล้วเราก็แบบว่ามีตัว heal ไงเรายื้อได้นะครับอันนี้ก็ heal เก็บ skill ไป นะครับ มาถึงด่าน2นะครับเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับจะ buff ดาบหรือจะ buff ปีกก่อนก็ได้เนาะแต่เราออกก่อนอยู่แล้วถูกไหมเราก็ buff ดาบไปเลยแล้วกันนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะ slow นะครับแล้วก็ทำการปั่นหรือแช่ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการกระโดดฮะเห็นไหมมันจะ stun ลดเกจนะครับตัวไหนที่ไม่ติด stun แนะนำให้เก็บตัวนั้นก่อนนะครับอย่าไปรีบเก็บตัวแบบว่าเฮ้ยตัวนี้มันจะตายแล้วเหลือเลือดนิดเดียวเนี่ยนะครับมันติด stun มาเดี๋ยวมันขึ้นมามันก็ตายครับผมแล้วก็อาจจะแบบเฮ้ยพลาดนะ CC นะครับ แต่ว่าด้านหน้ามันจะเป็นรองบอลละแนะนำว่าคุณควรเก็บ skill ให้พร้อมใช้งานนะครับ เพื่อที่จะเข้าด้านหน้าเนาะนะครับผมอันนี้ ฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าได้ออกก็เจ็บอยู่เหมือนกันเพราะว่า ในส่วนของจักรบูมเนี่ยนะเขาจะได้ออกทั้งหมด3ตัวเลยนะครับเพราะว่าเขาลากกันได้เนาะเวลาเก็บนะครับเพื่อนๆอาจจะไล่เก็บทีละท่าทีละประเภทก็ได้นะฮะ อย่างเก็บจากก่อนหรือเก็บบูมก่อนให้เขาเหลือแต่จากบูมบูมอย่างเงี้ยฮะมันจะแบบว่า ตีเราได้ตัวละทีครับผมนะมันจะแบบว่าลากกันมาไม่ได้ ความเก่งของจักรบูมก็คือเวลาออกไปตีแล้วไปกับเพื่อนครับนะมันจะมีบวกจาก skill 3ของ monster ตัวละครเนี่ยนะเขาจะบอกว่านะครับอย่างเช่นบางตัวเนี่ย ถ้าออกไปตีกับเพื่อนนะจะเพิ่มแม่นนะครับบางตัวเพิ่ม attack นะครับมันก็เลยทำให้แรงขึ้นเนาะนะครับอันนี้ก็ลดเกรดไปก่อนนะแล้วก็ติดแช่ก็แช่ไปครับผม อันนี้ยังไม่ต้องรีบกระโดดก็ได้เดี๋ยวเราเกาะแตกก่อนนะครับถ้า2อีฟิตมืดแรงมากนะครับฉะนั้นเนี่ยใช้ตอนเกาะแตกก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบเนาะ นะครับมันก็จะช่วยให้แบบว่ารุนแรงโอ้โหโดนลบ buff ทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่พลาดนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าฝั่งตรงข้ามนะจะแบบว่ามี CC แล้วนะครับก็แนะนำว่า กระโดดไปเลยก็ได้เนาะอันนี้พลาดนะครับอันนี้ผมพลาด แต่ไม่เป็นไรไม่ถึงตายนะเป็นการพลาดที่ไม่ถึงตายนะครับเพราะว่าเรามีตัวฮิวนะดันนี้มันเป็นดันที่แบบว่า นานเฉยๆนะครับมันเป็นดันที่นานเฉยๆมันไม่ค่อยมี damage อะไรเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยมี damage อะไรใส่เราสักเท่าไหร่ใครกลางก็กลางไป นะเอามาตามันเดินเดียวนะครับรอไปก่อนก็ได้ นะแล้วเขาก็ฮิวมาก็ไม่เป็นไรครับก็ตีธรรมดาไปเรื่อยๆ อีฟิตก็ต้องตีแรงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเอามาเป็นใส่ crit damage เนาะอันนี้ก็ buff ไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ลากเพื่อนไปตีด้วยนะครับผม ถ้าติดเกาะถ้าผู้กันติดเกาะแตกเนี่ย skill 3ได้เลยนะ skill 3ผู้กันนี่บอกเลยว่าร่วงนะครับ เนี่ยก็ค่อยๆเกาไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ หาจังหวะนะครับในการทำหรือว่าจะตบไปเลยก็ได้แบบ เดี๋ยวรอ skill วนมาใหม่ใช้เรื่อยๆนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามปีกเขายังไม่หลุดเลยนะครับ นี่กระโดดก็ได้นะเห็นไหมว่ามันจะทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะขนาดไม่มีเกราะแตกนะครับ skill เก็บไว้พร้อมนะครับตัวที่ต้องมี skill พร้อมก็คือ กิฟฟอนนะครับผมกับอะไรครับขวดน้ำนะครับผมถ้าอีฟิตมืดด้วยได้ก็ดีนะครับเอาไว้การซีซีอันนี้ผมปั่นไปก่อนนะแล้วก็โชคดีติด EX แช่นะครับ เราก็ตีไปก่อนนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามันวนไม่ทันเนาะ speed เราไม่พออย่างเงี้ย อันนี้นะครับเล่นเก็บบูมก่อนเพราะว่าจากมันเหลือ3ตัวถูกไหมนะครับเวลาเก็บก็พยายาม เลือกเก็บนะครับพวกที่มันเหลือตัวเดียวเนาะนะครับผมมันจะง่ายนะครับมันจะง่าย อย่างมีจาก3เนี่ยจาก3บูม2เราเก็บบูมก่อนนะครับมันจะเล่นง่ายกว่า พอไม่มีเพื่อนแล้วก็ เท่านั้นแหละครับชิวๆเลยทีเนี้ยนะฮะ นี่นะครับ ด่านที่เท่าไหร่ครับด่านที่5แล้วนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เป็นแบบบ้านเด็กนะบ้านแบบว่าบ้านยังแบบยังไม่มีมอนเยอะนะครับก็เล่นแบบนี้ไปก่อนอันนี้เหมือนเดิมนะอันนี้เราจะทำการเก็บบูมก่อนนะครับ เพราะว่าบูมมี2ตัวเนาะจากมี3ตัวนะครับเก็บบูมก่อน แล้วบูมมืดอ่ะมันขโมย buff เราได้ด้วยนะครับฉะนั้นรีบฆ่ามัน ลดเกรดไปนะครับมันช่วยทำ CC ได้ค่อนข้างดีครับผม ลากไปเลยเก็บให้หมดนะครับที่เหลือจากแสงทำได้แค่ stun นะครับไม่มีเกราะแตกเหมือนจากไฟเนาะนะครับก็ทำให้การ stun ไว้ก่อน โดยการใส่ปีกนะครับ ปลอดภัยเมื่อใส่ปีก มันยังไงแปลกๆ ตีเข้าไปครับผม เราเก็บ skill ได้แล้วนะด่านสุดท้ายแล้วนะครับด่านสุดท้ายแล้ว ตีเข้าไปเรื่อยๆทุกคนนะครับชิวๆไป ถึงด่านบอสแล้วนะครับด่านบอสไม่ยากครับผมด่านบอส buff ดาบเลยหรือจะ buff ปีกก็ได้เนาะ แต่ถ้าเอ็กมาก็เอาปีกไว้ด้วยก็ได้เขาอุตส่าห์แถมมาให้ทั้ง3ทีนะครับ slow ไปก่อนนะครับผมเพื่อทำการลดเกรดแล้วก็ปั่นนะครับ แล้วก็ stun ลูกน้องนะครับผมแล้วก็เปิดเกาะแตกอย่าเพิ่งรีบตบนะเปิดเกาะแตกก่อนนะครับ เปิดเกาะแตกก่อนแล้วก็ค่อยจิ้มเข้าไปเนี่ยทีนี้จะแรงแล้วนะเพราะว่ามีเกาะแตกนะครับจะแรงจากทั้งอีฟิตมืดแล้วก็อีนุมืดด้วยนะครับ ดูเดี๋ยวดู skill วนไม่ทันนะ skill 2วนไม่ทันลดเกรดก็ได้นะครับลดเกรดก่อน นี่ตี skill 3ครับพัวเข้าให้เรียบร้อย ง่ายไหมครับผมบอกแล้วลงไม่ยากหรอกนะถ้าเกิดว่าใครที่นะครับมีตัวละครที่ตัวอาจจะไม่ได้เก่งมากนะใช้ step ในการเล่นเอาเนาะก็หวังว่านะครับเพื่อนๆน่าจะไปเก็บกันครบนะครับ10ตัวแนะนำว่าให้เก็บเลยนะของฮีโร่นะครับ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม